อ่าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Compute and More นะครับวันนี้ผมจะมาเดินจัดสเปคคอมกันนะครับโดยงบวันนี้เนี่ยบอกได้เลยเซ็ตใหญ่แน่นอนหลักแสนซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เป็นคนซื้อนะครับมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านเป็นสเตฟานนะครับเขาทำช่องอยู่เป็นช่อง Antihero นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสเปควันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอรอสเตฟานให้มาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจัดสเปคด้านในกันครับ อ่าร้านนี้นะครับก็เป็นร้าน Compute and More จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเขาอยู่ที่พันทิพย์ประตูน้ำนะครับชั้นสี่เป็นร้านดังเลยอีกร้านหนึ่งเป็นร้านในตำนานผมเชื่อได้ว่าถ้าสมมติใครที่ประกอบคอมหรือเล่นคอมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่พาราเดียมประตูน้ำชั้นห้านะครับในร้านจะเห็นว่าเรามีคอม high-end กันเยอะแยะมากมายอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมากันพอดีเลยอันนี้แนะนำตัวกันก่อนเลยครับพี่
ผมสเตฟานนะครับ
ครับผมก็ทำอยู่ช่องไหนนะ
ช่อง Antihero Thailand นะครับ แล้วก็มีช่อง MyQuest ด้วยสองช่อง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ถือไมค์ก่อนเลยวันนี้พี่นัดผมมาใช่ไหมบอกอยากประกอบคอมใหม่
ใช่
ซึ่งจริงๆเราเคยเจอกันนานมากแล้วอ่ะ
โอ้ยเราเราเจอกันนานมากแล้วจริงๆนะ
สี่ห้าปีแต่แบบเราว่างไม่ตรงไม่เคยตรงกันเลย
ว่าไม่เคยตรงกันเลย แล้วก็คือเราทำคอนเทนต์ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคอนเทนต์เดียวกันด้วยไง
ใช่ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์เดียวกันแต่ฝั่งพี่จะใช้อารมณ์แบบต้องใช้คอมอยู่แล้วเล่นเกมทำ
เออผมต้องใช้คอม
cast ทำ stream ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไหนๆวันนี้ผมจะมาทำคอมใหม่อ่ะ แล้วผมผมนึกไม่ออกว่าถ้าสมมุติแบบผมต้องปรึกษาใครก็ต้องเป็นนบอ่ะ
อ่า
สุดยอดแล้วเนี่ย Extreme ไอ ที
ครับผม
ผมดูคุณประจำเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าคือเราเลือกสเปคอ่ะมันสำคัญนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าแพงอย่างเดียวแล้วดี มันต้องมี
แพงบางทีประกอบไม่ตรงจุดที่ใช้
ใช่ แล้วก็ผมคิดว่านบเนี่ยมาช่วยผมได้
อ่า
แล้วก็อีกอย่างคือสุดยอดแล้วคนนี้ผมผมดีใจมากปลอดปลอดภัยแล้ววันนี้
ได้ ขอบคุณครับพี่
<laughs>
เอาไว้มาเดี๋ยวอ๋อตอนนี้ติดลูกค้าอยู่วันนี้พี่ตั้งงบไว้เท่าไหร่
ก็จริงๆผมเอาแบบเต็มที่อ่ะที่ดีอ่ะ
เต็มที่ที่ดีไปเลยเอาไปผมเห็นพี่หลักๆจะมี stream เกมเนาะ
ใช่
ทำ live stream เกมแล้วก็ทำพวกคลิปมีตัดต่อมีอะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะจัดเซตใหญ่พี่มีแบรนด์ในดวงใจไหมลองดูดูมองมอง
ใช่ครับ ก็ผมผมเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรผมชอบ Corsair สุดละ
อ่ะเป็นแบรนด์ Corsair ในใจเลย
ใช่รู้ไหมว่าสมัยก่อนอ่ะผมผมจำไม่ได้ว่าหกร้อยดีหรือเจ็ดร้อยดีอ่ะอันแรกอ่ะ
อ๋ออ่านึกออกไอ้เคสทรงใหญ่ๆสีดำๆอ่า
ใหญ่ๆอ่ะ แต่ก่อนเมืองไทยไม่มีขาย
อ่า
แล้วตอนนั้นผมคบกับแฟนเก่าอยู่
ครับ
ผมมาบอกแฟนเก่าไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวฮ่องกงกัน ผมไปฮ่องกงเนี่ยเพื่อจะไปเอาเคสเนี่ยอย่างเดียวจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
จริงป่ะ คือเพื่อไปซื้อเคส
เพื่อไปซื้อเคส แล้วรู้ไหมว่าพอผมไปอ่ะผมผมไปเหมือนพันทิปของเขาอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วผมไปถามเขาว่าเออเนี่ยเคสเนี่ยมีไหม เขาบอกไม่มี เขาจะแนะนำแบรนด์อื่นอยู่ได้ ผมบอกไม่เอาจะเอาเคสนี้กูบินมาทุกอย่างเนี่ยเพราะจะเอาเคสนี้
แล้วสรุปได้ไหม
จนท้าย ผมเถียงกับเขามาครึ่งชั่วโมงเขาบอกโอเคมีเดี๋ยวไปเอาให้มีอยู่อันเดียว ผมเอามาเสร็จปั๊บแบกกลับมาเมืองไทย
อ่า
แบกขึ้นรถรถไฟฟ้าบ้านเขาอะ
อ่าอ่า
แล้วแบกขึ้นเครื่องบินกลับมาเมืองไทย
ตัวอย่างใหญ่เลยนะตัวแบบ
เออ หนักมาก
จริงๆตอนนั้นพี่ใช้อะไรหกเก้าศูนย์ป่ะตอนนั้นใช่การ์ดจอพี่เคยคุยกับผม
การ์ดจอ หกเก้าเก้าศูนย์ใช่
หกเก้าเก้าศูนย์เรียกว่าตัวแบบตัวแรงเลยเป็นการ์ดแบบ
ใช่ ใช่
Dual จี พี ยู
ใช่
เออตอนนั้นเคยคุยกันนานมาก วันนี้เรียกว่าปลดประจำการไปเรียบร้อย
ปลดละแต่แต่เคสยังอยู่นะเคสตำนานมากเคสตำนานมากทนมาก
โอเคยังอยู่ วันนี้งั้นเดี๋ยวผมคงคอนเซ็ปต์ให้พี่ เป็นคุมธีม
ได้ครับ
Corsair แล้วเดี๋ยวเราไปดูสเปคเพราะตอนนี้มีการ์ดออกใหม่ด้วย
ไป
ไปไปกันเลยดีกว่าครับ อ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านคอมพิวละเดี๋ยวให้พี่เขาจัดสเปคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมให้พี่เลือกเคสกันดีกว่ามีในดวงใจมาไหมตัวนี้
ผมอยากได้เคส Corsair
อ่ะ Corsair เอาเป็นใหญ่มากไหมหรือว่าไม่ต้องใหญ่มากเอาแบบง่ายๆไม่ต้องใหญ่มากเพราะผมเชื่อได้ถ้าพี่เคยเล่นใหญ่แล้วไม่อยากเล่น
เอาแบบไม่ต้องใหญ่มากครับ เออจริง มันแบกยาก
<laughs> แม่งยกลำบากใช่
ไม่แล้วแต่ก่อนอ่ะผมต้องใช้ที่น้ำอ่ะ
อ่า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 
ซิงค์น้ำ อี เคอะไรพวกเนี้ย
ชุดน้ำ
เออแล้วมันต้องเอาออกไปล้างออกไปอะไรอ่ะ
อ่า
แบกโคตรเหนื่อยอ่ะนึกออกไหม
คือคอมเครื่องแรกถ้าเราอยากจัด high-end
อืม
ทุกคนอยากได้เครื่องใหญ่
ใช่ใส่ของได้เยอะ
พอเครื่องต่อไปเนี่ยจะเริ่มเล็กลงมา
ใช่ ตอนนี้อยากได้แค่เล็กถือมือเดียวได้
ใช่อ่ะงั้นผมไอ้นี่แล้วกันผมแนะนำพี่เป็น สี่พัน เอ็กซ์ ตัวนี้โอเคป่ะเป็นไซส์กลางๆ
เอ้ยได้อยู่ ได้
ใช้เป็นชุดน้ำปิดเอา
แต่ผมอยากได้สีดำนะเพราะว่าสีขาวผมผมทุกเครื่องตอนนี้สีขาวหมดเลย
อ๋อโอเคได้งั้นเอาสีดำตัวหนึ่งครับผมเอาเคสตั้งหลักก่อนเลยแล้วก็สเปคผมมองพี่พี่ทำเป็นพวกเกี่ยวกับ stream อยู่แล้วนู่นนี้
ใช่คือหลักๆเลยคือปกติอะพอเรา stream ใช่ไหม
อืม
แล้วสมมุติเราเล่นเกมอยู่อะแล้วบางทีเรา stream ด้วยมันจะแบบกินทรัพยากรใช่
กินทรัพยากรเยอะ
เอาให้มันพออะไม่กินอะ
อ่าให้จัดจัดเต็มเลยผมเอาเป็น ไอ เก้า แล้วกันเป็น ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เอฟ ก็ได้ครับ นะแล้วก็แรมสักสามสิบสองพอไหมพี่
แรมสามสองจริงๆสิบผมไม่ไหวแล้วผมไม่
สิบหกเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ไหว จริงๆผมแอบเห็นพี่ไปอะไรนะบอกว่าเล่น Warzone ป่ะ
เออ
Warzone เดี๋ยวนี้สิบหกกิกไม่พอ
ผมผมไม่ใช้สิบหกกิกมาตั้งแต่ตอนที่สามสองนี่เขามองว่าบ้าแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ใช้สามสองนะไอ้สิบหกกิกนี่ผมใช้ได้ตอนที่แปดถือว่าดีแล้วอะเออเราต้องไอ้นั่นไปก่อน
อ่า แปดถือว่าเยอะ ไปหนึ่ง step ก็ถ้าพี่บอก
ใช่
Corsair ผมก็แรม Corsair สามสิบสองกิกไปเลยพี่ได้เป็น bus สามพันหก
Dominator
นี่ <laughs> โอ้นี่สาวกจริง คือจริงๆบอกก่อนพี่เขาบ้าคอมอยู่แล้วนะแต่ว่าเหมือนกับอาจจะไม่ได้ตามตลอด
อืม ใช่คือจริงๆแล้วคอมอ่ะแค่สามเดือนทีบางทีก็ตกแล้วอ่ะ
ใช่ตกรุ่นสามเดือนหกเดือนซื้อใหม่ใช่
ใช่ แล้วรู้ไหมว่าแต่ก่อนหายากมากนะผมอะเอ็กซ์
อือฮึ
เอ็กซ์ ห้าสิบแปด Dominator อ่ะมันต้องเป็นสาม
อ่า
Channel Triple Channel อ่ะ
อ่าอ่า Triple Channel นี่สาวก Intel ตัวจริง
หาโคตรยาก เออ ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะไอไอสาม Channel Corsair Dominator อะไรนั้น
อ่าฮะ
และอันละสามกิก
เก้ากิก
เก้ากิกแปลกปะ
ใช่มันจะดูไม่ครบขาใช่ไหมนี่แปลกๆดีอ่ะเมนบอร์ดผมเลือกให้พี่เลยแล้วกันเป็นตัว
เออ
Aorus แซด สี่เก้าศูนย์ ก็ได้ครับ
เมนบอกกิกะไบต์ดี
Gigabyte อ่างั้นเดี๋ยวผมจัดเป็นบอร์ด
ดี
Gig ไปเลยการ์ดจอ
อ่า
Gig ไปให้
ได้ครับ
พี่น่าจะเป็นสาวก NVIDIA
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์
อันนี้ก็น่าจะสาวก NVIDIA นะดูจากสีผมแล้ว
จริงๆ ตอนแรกนี่ผมสองสองสาวกนะ
เหรอ
ตอนแรกย้อมน้ำเงิน
อ๋อ
อ่าแล้ว fade ปุ๊บกลายเป็นสีเขียว
<laughs>
เข้าธีมเครื่องวันนี้ อ่าเป็นตัวนี้ไปก็ได้ครับพี่ สามศูนย์แปดศูนย์ งบเต็มที่นะ อาจจะแบบแสนของแสนได้อยู่
อ่า ได้อยู่ครับ
เพราะซื้อที่เดียวน่าจะใช้ยาวของพี่
ใช่ครับ
อืม แล้วก็อ่า เอส เอส ดี Corsair ไปเลยทีเดียว เป็นตัว ห้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้ครับ เอส เอส ดี ผมใส่ให้พี่เป็น M.two หนึ่งตัว
ได้ครับ
แล้วถ้าพี่ใช้ไม่พอค่อยไปหาฮาร์ดดิสก์อัปเกรดเพิ่มทีหลัง
ได้ครับ
ครับ อ่ะ power เดี๋ยวผมเอาให้พี่สัก เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วกัน
ผมรู้สึกผมแก่มากเลยว่ะผมรู้สึกคือ
ทำไม อ๋อรู้แล้ว ถ้าผมเดา
อ่าลองเดาดู
เมื่อก่อนพี่ใช้เป็นพันวัตต์
ใช่รู้ไหมว่าแต่ก่อนผมใช้เท่าไหร่พันห้าร้อยวัตต์
เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้วพันห้าร้อย
โคตรเปลืองไฟโคตรเปลืองไฟ
ผมยังจำได้เลยพี่เคยโทรมาปรึกษาผมเรื่องอะไรนะ power ทำไมผมเสียบสายนี้แล้วมันโหลดระดับทั้งทั้งที่พันห้ามันจะเป็น single rail กับรางเดียวรางเดียวสองราง
ใช่ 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 ใช่
เออเมื่อก่อนการ์ดจอกินไฟหนักมาก แล้วชอบใช้อะไร จี พี ยู คู่พันวัตต์ขั้นต่ำ
ใช่แล้วตอนนั้นผมใช้ จี ที เอ็กซ์ Titan สองอันอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วมันไม่พอก็เลยคิดต้องถามว่ายังไงแล้วมีการคุยกันด้วยว่าเออใช้พันห้าแล้วอีกอันหนึ่งเป็นแบบสักพันวัตต์ได้ไหมสองอัน
อ่า อ่าต่อ power ต่อ power ซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวคือ power สมัยก่อนมันไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้เนาะใช่
ยังไม่ดีใช่
มันจะเป็นแบบพันวัตต์ แต่ว่ามันเหมือนมีสองรางอ่ะ จ่ายได้รางละเจ็ดร้อยวัตต์เจ็ดร้อยวัตต์
อ่า ใช่
มันก็เลยต้อง balance load แต่เดี๋ยวนี้คือ single rail หมดละ
ใช่
อืม โอเคก็ผมเลือกเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ให้การ์ดจอใช้แค่นี้เหลือๆ ปกติพี่เล่นเกมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมนี่ดีกว่า ตอนนี้หน้าจอ Gigabyte มีละ
จริงเหรอ
Gigabyte ทำการ์ดจอไอ้ยทำการ์ดจอทำเมนบอร์ดนะทำจอแล้ว
จริงเหรอ เอ้ย ทำจอแล้ว
ใช่ เป็นจอ Aorus เอาเป็นตัวนี่ก็ได้ เอฟ ไอ สองเจ็ด คิว
โอเคแล้วสเปคเป็นไงบ้าง
ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มีพวกเทคโนโลยี FreeSync มีพวกเรื่องสีสัน แล้วก็มีพวกฟังก์ชันที่เรียกว่าขี้โกงนิดๆ อารมณ์แบบ Black Style Equalizer
อ๋อโอเคเพิ่มเพิ่มแบบให้มันมองเห็นในความมืด
Dead by Daylight เคยเล่นใช่ไหม
อ่าอ่า
เราจะมองเหมือนมองศัตรูไม่เห็นในวันนี้ใช้จอนี้โคตรโกง
คือ เน้นแบบคือไม่เน้นภาพสวยอะ
อ่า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 
ถ้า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 ใช้สเปคไอไออันนี้นะไอ Dark Equalizer เนี่ยคือเน้นกูเห็นอะ
อ่าอ่า ใช่คืออารมณ์แบบมึงหลบอยู่ซอกต้นไม้ทำอะไรอ่ะนั่งทำอะไรเห็นหมด
เออใช่
ใช่
Night Vision
อ่า เป็นตัวนี้ไป อ่ะ เห็นพี่บอกเครื่องเก่าพี่ใช้ชุดน้ำแต่ไม่อยากดูแลแล้ว
ครับ อ่าไม่อยากดูแล้วละ
เดี๋ยวนี้ผมเอาเป็นแบบชุดระบบปิดให้ มีรุ่นใหม่ จริงๆ อันนี้ของยังไม่ได้อัปเดตหน้าร้านเลย
เอ้ยดีเลย
เป็นตัวอะไรนะหนึ่งหนึ่งห้า ไอ
ใช่ค่ะ จะเป็นรุ่น หนึ่งหนึ่งห้า ไอ ค่ะ
ครับ
โอ้
สินค้าตัวใหม่รุ่น Elite
ใช่
คนแรกของประเทศไทยปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าวสุดยอด
อันนี้สั่งมาให้โดยพิเศษ
ได้เดี๋ยวสั่งมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นอุปกรณ์ gaming ผมให้พี่มาชี้เลือกเลยดีกว่ามา
แต่ไอไอ cooler แบบแบบ all in one เนี่ยมันดีนะ
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยผมแบบคือทุกปีต้องล้างอ่ะแล้วต้องเอาไอ ซอสมะเขือเทศอ่ะมานั่งขัดมานั่งขัดอ่ะ
อ่า fitting สีเงินไม่งั้นไม่เงา
อ่า ไม่อย่างนั้นไม่เงาอ่ะซอสมะเขือเทศคิดดูดิ
ใช่
นั่งขัดกันอ่ะ
จริงๆถ้าสมมติอยากเล่นชุดน้ำอ่ะ Corsair ก็มีชุดน้ำระบบเปิดและพวก fitting พวกนี้เดี๋ยวนี้ชุบไม่หมองละ
อ๋อใช่
เมื่อก่อนจะหมอง
ได้ข่าวเหมือนกันว่า Corsair ทำแบบชุดชุดแบบเปิดอะ
ใช่มีแต่จริงๆใช้อย่างนี้ดีกว่า
จริงๆอ่ะผมว่าอย่างเงี้ยง่ายสบายใจอ่ะ
ใช่ไม่ต้องไอ้นี่บางทีเราไม่มีเวลามาดูแลมันฉะนั้นหกเดือนปีหนึ่งต้องมานั่งถ่ายน้ำอะไรใช่ไหม
ใช่แต่ผมแนะนำนะให้ถ้าใคร stream เนี่ยใช้แบบนี้มันเสียงมันเงียบกว่าเยอะ
ใช่ใช่ครับอ่ะคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดก็ตัวนี้เลยแนะนำ
พี่แนะนำเป็น เค เก้าห้า
ใช่ค่ะ
ได้ครับแล้วก็มีเมาส์
เมาส์ก็จะเป็น Corsair รุ่นเอ่อ Harpoon อาร์ จี บี Pro Wireless นะคะ
นบรู้ป่ะว่า
Harpoon
เมาส์ Corsair Harpoon อ่ะผมใช้ทุกเครื่อง เครื่องพ่อผมน้องผมแฟนผมผมเองคนตัดต่อผม
ทำไมถึงชอบรุ่นนี้
มันถูกและดีจริงๆนะ
อ๋ อ
ผมใช้ผมผมซื้อมาครั้งแรกคือ Harpoon ธรรมดาไม่ Pro เจ็ดร้อยกว่าบาทผมอยากได้มากไปหาไม่มีแล้วเพราะมันขึ้นเป็น
อ่าอ่า
Pro เก้าร้อยเก้าสิบแล้ว
อ่า
ผมก็ซื้ออันเนี้ยดีมากทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลยผมไปซื้อนู่นนี่มาก็ไม่ต้องใช้อันเนี้ย
อืมแล้วแฟนตัวยงจริงๆอันนี้ยอม
อันนี้ขอบอกจริงๆนะว่าเป็นเมาส์ที่ดีที่สุดแล้วเมาส์โปรดผมตลอดกาล
อ่ะจริงๆต้องต้องบอกอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เมาส์ที่ดีที่สุดแต่เป็นเมาส์ที่น่าจะถนัดมือ
เออเมาส์ที่สำหรับผมนะเป็นเมาส์ที่ดีที่สุดสำหรับผมเลย
อ่า ใช่เพราะจริงๆ Corsair จะมีรุ่นใหญ่กว่านี้
ผมจะใช้เมาส์เนี้ย อ่าผมจะใช้เมาส์เนี้ย
แต่ชอบตัวนี้ทรงนี้สุด
ตัวเนี้ยอ่า
อ่างั้นเดี๋ยวแผ่นรองเมาส์ผมเอาเป็นแบบผืนยาวไปเลย
โอเค
เคยเห็นมาที่มันเป็นแบบรองคีย์บอร์ดรองเมาส์ทีเดียว
อืมกินข้าวได้เลย
นั่งกินข้าวแผ่นปูรองกินข้าวอ่ะตัวหนึ่งได้ครับพันสอง
เออ แล้วแล้วมีแบบ Harpoon แบบเป็น wireless ไหมอ่าโอเคโอเคลองดู
รุ่นใหม่แล้ว โหเมาส์โคตรถูกเมาส์ wireless พันหกเก้าสิบ
เออเห็นป่ะ
เชื่อแล้วอืมงั้นไอ้นี่ขาดอีกอย่างหูฟัง
ใช่ค่ะหูฟัง
หูฟังขอหูฟังมาหน่อย
อันนี้แผ่นรองเมาส์ได้แล้วนะ
ครับ หูฟังเอาไร้สายไปเลยไหม
เอาไรสายเลย
เอาไร้สายไปเลยใช้ง่าย
ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะหัวร้อน <laughs> จะลุกขึ้นดึงสาย
ๆไม่ต้องอะไรเลยพี่เมื่อกี้ที่ให้ตากล้องเนี่ยจะเข้าไปกด
จะเข้าไปกดกล้องลืม
ถอดฝากหูฟังฝากนี่แม่งเดินเชยสายไมค์เกือบแล้ว
เออ
อันนี้คือเป็นเรื่องประจำเลยจริงๆลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยฟึบ
ใช่ ใช่ครับแล้วแจ็คอะไอ้สามจุดห้าเบี้ยวทุกอันอะ
หัก ใช่ใช่อันนี้จริงแนะนำใครแบบเล่นเกมคอเกมหูฟังไร้สายไปตอนนี้อยู่ประมาณแสนสองละเพราะว่ายังมีค่าชุดน้ำอีกหกพันกว่าบาทยัง
<laughs> อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีตัว
ได้อยู่
ได้อยู่
เก้าอี้
เออเก้าอี้ด้วยไหม
เก้าอี้เอาอยู่แล้ว
อ่าเอาไปเซ็ตเฮ้ยผมมีตัวนี้แนะนำอันนี้ผมใช้อยู่เป็นตัว ที สาม รัด ตัวสีเทาๆ
นี่เลย
ปกติเคยใช้แต่บอกหนังป่ะอ่าใช่เป็นผ้า
เป็นผ้าผ้าปะเป็นผ้าผ้าใช่ไหม คือจริงๆอะผมตอนนี้ใช้หนังแต่ผมรู้สึกตอนนี้มันเริ่มแตกๆอะหนังมันแบบมันกรอบๆเป็นปะ
อืม เออ เป็นคือต้องบอกงี้หนังมันมีหลายเกรดมันมีหนัง พี ยู หนังนัปป้าหนังแท้แต่ส่วนมากเก้าอี้
อ่า
gaming ใช้หนัง พี ยู
อ่า
ใช่ตัวนี้เป็นแบบผ้าผมใช้อยู่
เป็นแบบผ้าน่าจะดี
นั่งสบายนุ่มได้มีด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อันนี้รวมแล้วนะคะ
แปดพันเก้า
ราคาก็จะนี่เลย
แสนสาม
โอเค
ยังมีอีกไหมครับครบยังครบหมดแล้วนะครบหมดแล้ว
อ่าครบแล้วค่ะตอนนี้ครบแล้วใช่ค่ะ
อ่ะได้งั้นก็ราคาวันนี้อ่ะเดี๋ยวผม total ให้ดูก่อนตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันมีชุดน้ำอีก หกพันสามร้อยเก้าสิบ ป่ะประมาณ หกพันสามร้อย นะครับก็ total ทั้งหมดอยู่ประมาณแสนสามนิดๆ
อืม
เอาเป็นว่าตามนี้
ตามนี้
โอเคได้เดี๋ยวตามนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวรอเขาประกอบสักสองชั่วโมง
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ อ่ะตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วเป็นไงพี่คอมพี่
โอ้สวยมากผมชอบมันดู
ให้มาดูนี่เลย
เรียบง่ายหรูดี
คืออาจจะดูไม่เยอะแต่สเปคยังแรงอยู่
เออเราต้องเป็นอย่างนี้เขาเรียก sleeper
sleeper
นะแบบเฮ้ยเขาไม่รู้ว่าแรงอะไรเงี้ยฮะดูงี้
<laughs> อ่าเป็นสายหมกสายหมก
อ่าสายหมกหลบแฟนได้แฟนแฟนถามเท่าไหร่มือนึง
เอาผมมืน
<laughs> นึกออกป่ะ
เหมือนสูญหายไปตัว
อ่าต้องบอกหน่อยต้องเออโกหกได้
อ่าก็ตัวนี้อ่าให้มาดูนี่นิดนึงเป็นชุดน้ำอันนี้ผมบอกเลยว่าพี่ได้ตัวแรกของไทย
เออผมภูมิใจมากอันนี้
เป็นตัว เอช หนึ่งหนึ่งห้า ไอ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะแต่ Corsair บอกว่าห้ามรีวิวก่อนตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีของขาย
เหรอ เออผมคนแรก
คนแรก
ถ้าผู้ชมอยากได้นี่ต้องบอกนะพี่ผมอยากได้ซิงค์น้ำแบบคุณสเตฟานอะ
อ่า ใช่ก็อาจจะต้องออเดอร์ไว้เลยเพราะว่าตอนนี้ของมันขายดีทั่วโลกคือไม่มีอันนี้คือทางร้านไปเสาะหามาให้หนึ่งตัวก่อนนะครับเป็นตัว เอช หนึ่งหนึ่งห้า Elite ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัว แรม อันนี้เป็น Dominator ที่พี่ request เลยเพราะปกติพี่น่าจะใช้ตัว Dominator อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ตัวนี้สามสิบสองกิกจุดเด่นเลยเนี่ยจะเป็น bus สามพันหกร้อย เมื่อก่อนพี่ใช้แรม bus เท่าไหร่
ถ้า ดี ดี อาร์ สอง ก็น้อยมากแฮะถ้า D
สี่ร้อย หกร้อยแปดร้อย
เอ่อถ้า ดี ดี อาร์ สาม สองพัน กว่าก็หรูมากแล้ว
สองพันถือว่าแรงเรียกว่าเล่นจากของ
สองหนึ่งสามสามเงี้ยโคตรแรงเลยแต่ก่อนอะ
อ่าอันนี้ based on แบบไม่เปิด เอ็ก เอ็ม พี เดี๋ยวนี้ไป สองพันสี่ร้อย แล้วมั้ง สองพันสี่ร้อย
เหรอ
สองเก้าสามสาม แล้วใช่ตัวนี้ได้ สามพันหกร้อย ใส่สีแถวเต็มๆนะครับแล้วก็การ์ดจอรุ่นใหม่ไปเลยเป็น สามศูนย์แปดศูนย์
นี่แรงมากใช่ไหม
เอาจริงๆ
มันขึ้น
มันมีแรงกว่านี้อีกนิดนึงคือ สามศูนย์เก้าศูนย์
อ่าใช่อันนั้น
แต่ผมมองว่ามันเกินความจำเป็นพี่
จริง
คือมันเอาไปทำอะไรเล่นเกม แปด เค อ่ะ
เออมันอยู่ที่จอด้วยคือถ้าสมมติแบบบางคนไปเล่นพันแปดสิบพีไม่ต้องซื้ออะ
อ่าใช่คือมันไม่รู้ว่าไปทำอะไร
นึกออกไหม เออ
แรมยี่สิบกิก
แบบจริงๆถ้าเล่นพันแปดสิบพี frame rate สูงอ่ะมันเน้น ซี พี ยู มากกว่าถูกป่ะ
ใช่คือการ์ดจอเราจะกลายเป็น run เหมือน run ไม่เต็มใช่แล้วมันก็ไปโหลดที่
ใช่
ซี พี ยู ผมก็เลยจัดเป็น ไอ เก้า ไปให้ตัวนี้ก็นี่จริงๆมันมี
อืม
sink มันมี sink ให้แหละแต่ว่าเอาชุดน้ำไปเลยได้ใช้ยาวๆ render ได้ตัวนี้ สิบ core ยี่สิบ thread นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็นตัว Gen สิบ แล้วก็ตัวพวกเซ็ต gaming อันนี้ของพี่หมดนี่เลยอันนี้หูฟังรุ่นอะไรนะพี่ request เองอันนี้
Virtuoso
นี่
Wireless
เป็นรุ่น
ราคาไม่แพงด้วยนะ
wireless
จริงๆ ดีมาก ดูเรียบหรู
ใช่
มีสีขาวด้วย
อ๋อมีสองสีด้วย
อ่า
ครับ
มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ สวย
อืมแล้วก็จะมี
คือเดี๋ยวนี้ต้องใช้ต้องใช้หูฟัง wireless แล้ว <laughs> จริงๆ ไม่อย่างนั้นดึงตลอดเลย
ใช่แม่งลืมแบบหันนะฟึบ
เออเหมือนตากล้องอ่ะ
ใช่ ส่วนเก้าอี้กับเมาส์พอดีของร้านเขาหมดเขาบอกเดี๋ยวเขาส่งตามมาให้ทีหลัง
อ๋อโอเคได้ครับ
ได้ครับแล้วก็จะมีตัวจอตัวนี้เป็นตัวที่ผมบอกอันนี้เมื่อกี้พี่ได้เห็นสเปคไปละเป็น เอชดี
อ่า
อาร์ สิบ บิต
เออ สุดยอด
ใช่ต้องบอกงี้จอปกติเนี่ยมันจะเป็นจอแปดบิตแปดบิตสิบบิตต่างไงผมถามพี่เลย
อ่า Color Gamut
อ่าความกว้างของขอบเขตสี
ใช่
ใช่ตัวนี้มันสว่าง
แล้วมันจะมีแปดบิตบวกอะแปดปลอมแบบ เอช ดี อาร์ ปลอมอะ
อาร์ เอช ดี อาร์ เออเออจริง
เออบางบางคนจะชอบซื้อเฮ้ย เอช ดี อาร์ ซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันปลอมสีจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สีมันจะแบบสดแบบแปลกๆอ่ะสีแบบจี๊ดจี๊ดอันนี้ก็คือเป็นสิบบิตเลยตัวนี้
เออ ต้องสิบบิต
ใช่แล้วก็
คุณอาจจะคิดว่าแปดบิตสิบบิตมันห่างกันแค่สองใช่ไหมจริงๆมันเยอะมากเลยนะ
มันคือเลขยกกำลัง
เออ
ใช่มันคือเลขยกกำลัง
คือท่อเท่านี้กับอย่างเงี้ย
ต่างกันเป็นล้านเนี่ยใช้คำว่าต่างกันเป็นล้านหน่วยของสีแล้วก็เรื่องเฮิร์ตผมเห็นพี่บอกเล่น
<laughs> ใช่
Call of Duty
ครับ
เดี๋ยวรอพักใหม่อะไรนะโควอปะ
โควอ
โควอวันเฮ้ยมันเปิดตัวแล้วนี่ beta
จริงๆจริงๆมาพร้อมกับเครื่องเพลย์อะ
อ่า
น่าจะสิบสามมั้งเออจะเปิดแล้วเนี่ยเออ
สิบสามอีกวันสองวันเออเนี่ยอันนี้เรียกว่าเอาไปพอดีเลย
เออใช่
ก็เป็นจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับก็เรียกว่าเต็มเต็มโอเคไหม
โอเคครับ
ได้อันนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าให้พี่เอาไปลองใช้ดูก่อน
ได้
แล้วเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมไปเซ็ตเครื่องให้พี่
ได้มา overclock ให้ผม
ได้เดี๋ยวไปจูนปรับนู่นปรับนี่ให้
เพราะคนเนี้ย ผมว่าทำให้เครื่องนี้แรงขึ้นไปอีกได้อะ
ใช่มันยังเซ็ตมันยังปรับได้พวกการ์ดจอพวกแรมพวกอะไรพวกนี้
ใช่
ได้ครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่ารอบหน้าเดี๋ยวไปต่อกันที่ช่อง Antihero Thailand
ครับ
ครับฝากช่องพี่นิดนึง
อ๋อครับ ก็ถ้าใครชอบดูฟุตบอลนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเล่นเกมอะไรก็มาติดตามช่อง Antihero Thailand ได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบกินอาหารไปเที่ยวนะครับ ติดตามช่อง MyQuest ได้
อืมมีสองช่องเลยวันนี้ผมขอไปแจมพี่หน่อย
ขอบคุณครับ ได้แล้ว ได้
ได้ครับผม
ขอบคุณนบมากนะที่วันนี้มาช่วยผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ